โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้ผมโอเคนะครับ ก็ผมจะมาสอนโหลดตัวรันเดลต้านะครับ ก็เป็นตัวรันนินจานะครับ ที่เราเห็นหลายๆคนเรียกนะ ก็เป็นของมือถือเท่านั้นนะครับ ซึ่งของคอมก็จะเป็นพวกตัวรันซีโน่แล้วก็ต่อมแต้มนะครับที่ผมเคยแจก วันนี้ผมจะมาแจกของมือถือนะ เพราะว่าเห็นในดิสมีขอมากันเยอะนะครับ ส่วนวิธี get key ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูในคลิปเลยนะครับ ก็อันดับแรกเราก็เข้าอ่าเข้า Roblox เลยนะครับแป๊บนึงนะ ผมขอออกเข้าใหม่แบบให้มันรีเนาะ อ่ะ ตอนแรกอะเวลาเข้าอันนี้มานะครับ มันจะขึ้นให้เราอนุญาตการอ่าเข้าถึงไฟล์นะครับ เราก็กดเปิดไปเลยนะครับ พอเปิดแล้วเราก็สามารถเข้าได้ปกติเลย จากนั้นเราก็กดเข้า map สัก map หนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะโหลดเมนูอ่าคีย์มาให้นะครับผมเองนะจออาจจะมันจะเบี้ยวนะครับผม รอแป๊บ อ่ะ โอเค มาละ อันนี้คือผมเข้า map fisch นะครับ เราก็รอสักแป๊บนะ เดี๋ยวมันจะโหลดขึ้นมาให้นะเดลต้าโอเค นี่ครับผม รอสักครู่ครับ นี่ครับมาละ มันจะขึ้นว่า please wait นะครับ ให้เรารอก่อนนะ นี่ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้ครับ ให้เรากด อ่า นี่ครับ receive key เห็นปะปุ๊บ พอเรากดแล้วครับ เราก็เอาลิงก์เนี่ยไปใส่ใน Google นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ซึ่งอันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองนะครับ แล้วก็ไปใส่ในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ นี่ มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะ โอเค เห็นปะมันก็จะให้รออะไรแบบนี้ครับ เราก็กดตามมันไปเลยครับ ซึ่งไอ้ get key เนี่ยมันไม่มีอะไรยากหรอกครับ แค่เรากดข้ามโฆษณาเฉยนะ อ่ะ มันก็จะเด้งมาหน้านี้นะครับ เห็นปะ ซึ่งเราก็กดให้มันแบบข้ามหน้าไปเฉยๆนะครับ เราก็ย้อนนะครับ เห็นปะเนี่ย เห็นปะเนี่ย ถ้ามันขึ้นโฆษณาอะไรให้ดูเราก็ไม่ต้องไปดูครับ เนี่ย เห็นปะ มันจะขึ้นเวลาให้ดูอยู่ครับ ก็คือเราต้องรอตามเวลานี้นะ เห็นไหม อันแรกรอสิบห้า สองรอประมาณสี่สิบห้า อันที่สามรอประมาณยี่สิบแปดวินะครับ ซึ่งมันก็จะไม่เหมือนกันครับ แต่ละอัน เราก็ต้องรอมันไปนะ มันที่จริงมันบายพาสได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอน get แบบไม่ต้องบายพาส เพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่าว่าบายพาสยังไงครับ เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมาสอนบายพาส get key นะ เพราะว่ามันจะประหยัดเวลาไปเยอะเลย เนี่ย ซึ่งอันนี้มันรอนานนะ ที่จริงอ่ะ มีประมาณสาม checkpoint นะ อ่ะ อันนี้เสร็จไปละ เราต้องรออันนี้อีก อ่า สิบห้าวินะ เห็นปะ เลขมันจะอยู่ตรงนี้นะ ดูที่เมาส์นะครับ เราก็ต้องรอนะครับ โอเค ของผมอาจจะปุ่มอาจจะไม่เหมือนในโทรศัพท์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใช้เป็นโปรแกรมจำลองนะครับ แต่ก็น่าจะคล้ายๆกันเนาะ นี่มันก็จะขึ้นให้หมุนล้อนะครับ จากนั้นก็กด continue ครับ นี่เราได้คีย์แล้วนะ พอเราได้คีย์แล้วกด copy นะครับ แล้วเราก็เข้าเกมของเรานะครับอันหนึ่งนะ ปึ๊บ อ่า เข้า Roblox นะครับ อ่า นี่ผมหลุดออกนะครับ เราก็เข้าใหม่นะ โอเค จอมันอาจจะดูเบี้ยวๆหน่อยนะทุกคน เอ้า จอหายไปเลยเหรอ เฮ้ย โอเค กลับมาแล้วครับ ก็ให้เรากดเข้าสักแมปหนึ่งครับ สมมติผมจะ อ่า เข้าอันนี้นะครับ อันนี้วันนี้จะไม่ได้ใช้สคริปต์ให้ดูนะครับ แต่ว่าจะสอนแค่คีย์เฉยนะครับ ส่วนสคริปต์ก็อาจจะแจกคลิปหน้านะครับ เราก็รอไปนะครับผม โอเค เราเข้าแมปมาละ เดี๋ยวรอไอ้เดลต้ามัน inject ก่อนนะครับ มัน inject อัตโนมัตินะ โอเค นี่เห็นปะมาละ โอเค เราก็กดวางคีย์ไปเลยครับ เห็นปะอุ้ย อันนึงนะ เอ้า เมื่อกี้ผมก๊อปไม่ติดเหรอ อันนึงนะ อ่า เดี๋ยวผมไปก๊อปคีย์ใหม่แป๊บนึงนะ เหมือนมันจะก๊อปไม่ติด อ่ะ กด copy อีกทีนึง แล้วเรามา โอ้ย อันนี้ผมค้างนะ โอเค เวลาสับจอจะค้าง โอ้ย แป๊บนึงนะ เหมือนมันจะไปก๊อปอะไรมาไม่รู้ครับ แป๊บนึงนะทุกคน โอเค copy โอเค รอใหม่ ได้ปะ โอเค ได้นะครับ กด continue ไปเลย โอเคครับ นี่คือเรา inject เรียบร้อยแล้วนะครับผม เราสามารถใช้สคริปต์ได้เลยนะครับ เห็นปะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างใส่สคริปต์นะครับ เห็นปะ เราก็สคริปต์มาใส่ตรงนี้ครับ เรากด execute ตรงนี้เลยนะครับผม นี่ ผมรันสคริปต์อันนี้ให้ดูแล้วกัน เห็นปะ อันนี้ก็จะเป็นสคริปต์พื้นฐานนะครับ เป็นสคริปต์แอดมินเนาะ วิธีเราเอาอันนี้ออกนะครับ เรากดอันนี้เห็นปะ นี่ประมาณนี้เลยครับ ก็สามารถใช้สคริปต์ได้ตามปกติ สมมติบินนะครับ เห็นปะ มันก็จะบินให้นะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ตั้งปุ่มใน emu นะครับ ให้มันเดินเนาะ ซึ่งมันก็เลยเดินไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็โอเคครับ เราสามารถลองใช้กันดูได้ ซึ่งสคริปต์ก็สามารถรันได้แทบทุกสคริปต์เลยครับ ตัวมือถือ แบบสคริปต์ไหนมันก็น่าจะรันได้นะครับ เพราะว่าแบบ ยู เอ็น ซี น่าจะเยอะอยู่นะครับ ของมือถือของไอเดลต้าเนี่ยนะ เราลองไปใช้กันดูได้นะครับ ผมก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดติดตามให้ผมด้วย แล้วก็เข้าดิสผมด้วยนะครับ ลิงก์ก็จะอยู่ในดิสนะครับ ลิงก์ตัวรันนะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย